สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ อยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุด หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท บี เค แปด นิว นี่คือประเด็นหลังเกมนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ซึ่งเกมนี้นะครับเทนฮากนั้นยึดตัวจริงจากเกมแดงเดือดนัดที่แล้วนะครับ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยึดสิบเอ็ดตัวจริง จากเกมเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยมีสกอตต์ แม็กโทมิเน่ครับยังคงออกสตาร์ตตัวจริงเหมือนเดิมครับยืนคู่กลางร่วมกับคริสเตียนอิลิเชน ในขณะที่กาเซมิโร่ครับกองกลางคนใหม่แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดครับซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสเองแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ปากกาหลังกัปตันทีมนั่งบนตัวสำรอง โดยสองรายแรกครับนั่นก็คือกาเซมิโร่และก็คริสเตียโนโรนัลโดครับลงเล่นในครึ่งหลังครับเทนฮากให้เหตุผลที่จะไม่เปลี่ยนทีมตัวจริงเลยว่า ผมคิดว่าเรามีสถิติที่สามารถแข่งขันกันได้ ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นการตัดสินใจที่ยากเสมอ แต่เรามีผลงานที่ดีจริงๆ เมื่อวันจันทร์เนี่ยดังนั้นเราจึงยึดมั่นกับมันครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับมันยังเป็นการให้เวลากับกาเซมิโร่กับช่วงเวลาที่เขาเนี่ยไม่ได้ลงเล่น เก้าสิบ นาที เขาต้องปรับตัวให้เข้ากับอังกฤษ ปรับตัวให้เข้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ร่วมกับทีม กุนซือชาวดัตช์เผยว่าในการลงเล่นเกมเยือน หก นัดสุดท้ายของซีซั่นก่อนนั้นเนี่ยแมนยูเองสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับ มีแต่คำว่าแพ้ ก่อนที่ฤดูกาลนี้จะเริ่มต้นด้วยการออกไปแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดขาดร้อยศูนย์สี่ทำให้พ่ายมา เจ็ด นัดติดต่อกัน ก่อนบุตรรังนักบุญครับ ซึ่งเป็นสถิติที่ต้องบอกว่าย่ำแย่ที่สุดในรอบ แปดสิบหก ปีครับ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมา จากชัยชนะในนัดนี้ทำให้ปีศาจแดงเองหยุดสถิติแพ้เกมเยือนไว้นัดที่ เจ็ด ติดต่อกันครับ และยังคงทำให้ลูกทีมของเทนฮากเองมีความมั่นใจในการเล่นมากยิ่งขึ้น เวลาต้องออกไปเล่นนอกรังโอลด์แทรฟฟอร์ด ในส่วนของกัปตันอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ ก็น่าจะสอนั่งยาวบนมานั่งสำรองต่อไปนะครับ หลังจากที่มาร์ติเนสเองและก็วารานนะครับ เล่นอย่างเข้าขากันแบบสุดๆ ซึ่งเกมนี้คู่เซนเตอร์แบ็กของปีศาจแดงยังให้ลิซันโดมาร์ติเนสเล่นร่วมกับราฟาเอลวาราน โดยที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นนั่งสำรองเหมือนกับเกมที่ชนะลิเวอร์พูลครับ การได้วารานกลับมาช่วยในแนวรับของปีศาจแดงนั้นมีความนิ่งยิ่งขึ้น ในขณะที่มาร์ติเนสเองนะครับก็เล่นได้อย่างแข็งแกร่งไม่มีปัญหากับรูปร่างที่เล็กแต่อย่างใด ส่งผลให้แม็กไกวร์เองนะครับน่าจะนั่งสำรองยาวๆ ในครึ่งแรกมาร์ติเนสเองนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ชนะในการดวลลูกกลางอากาศถึง สาม ครั้ง เคลียร์บอลไปถึง หก หน ชนะแย่งบอล สี่ ครั้ง และก็ชนะในการดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งถึง สี่ ครั้ง ต่อไปครับพูดเรื่องราวของบรูโน่ แฟร์นันด์สครับที่ในเกมนี้นะครับรับหน้าที่เป็นกัปตันทีม ถือว่าทำได้ดีนะฮะ บรูโน่ เฟร์นันด์ครับกองกลางทีมชาติโปรตุเกสได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับในสองนัดล่าสุดและเจ้าตัวนั้นนะครับก็แสดงให้เทนฮากได้เห็นว่าเขามีความเหมาะสมแล้วกับตำแหน่งนี้ ดาวเตะโปรตุเกสรายนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความเป็นผู้นำ และก็ดูกระปรี้กระเปร่ามากยิ่งขึ้นรวมทั้งทำประตูชัยให้กับทีมได้ด้วยส่งผลให้เจ้าตัวนะครับน่าจะยึดปลอกแขนกัปตันทีมมาครอบครองในระยะยาวครับ ซึ่งตอนนี้นะครับบรูโน่ เฟร์นันด์เองนะครับยิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งหมดสามสิบเจ็ดลูกหากนับหากนับตั้งแต่ประเดิมสนามเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาครับก็ยิงเป็นแค่รองโมเมซาลาห์ที่ห้าสิบสี่ประตูแฮร์รี่เคนสี่สิบเก้าประตูและก็ซนฮึงมินนั้นสี่สิบห้าประตูเท่านั้นครับโอ้โหเป็นสถิติที่บอกว่าดีสุดๆเลยนะครับ เรามาฟังบรูโน่ เฟร์นันด์สนะครับได้กล่าวหลังเกมนะครับกับ บี ที Sport ว่าเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้างในเกมที่เพิ่งผ่านพ้นไปครับ เราทราบกันแต่แรกแล้วว่าการพบกับเซาท์แฮมป์ตันนั้นนะครับไม่ง่ายสักนิดเดียวสัมผัสประสบการณ์แบบนั้นมาแล้วบางครั้งคุณต้องทนทุกข์กว่าจะรอดตัวเพราะทุกเกมล้วนหินดังนั้นถือว่าเราทำได้ดีครับสามแต้มที่สำคัญเนี่ยของทีมจากนี้รักษามันไว้ มันสำคัญเพราะจะชนะหนึ่งหรือต่อเนื่องสองนัดในลีกไม่หมู่ครับเราต้องต่อยอดผลงานเสียสละตัวเองไปจนกระทั่งจบฤดูกาล มันคือสิ่งที่สโมสรเรียกร้องครับ หลังเกมปราบลิเวอร์พูลครับทุกคนน่าจะสัมผัสถึงความรู้สึกนั้นได้เราจะต้องคงรักษามันไว้ซึ่งสามารถพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นพูดถึงประตูที่สามารถทำได้ในเกมนี้ต้องบอกว่าโอ้โหคนที่จ่ายมานะครับจ่ายสวยมากๆครับหรือเอาจริงๆนะครับตั้งลำมาแต่แดนหลังแล้วนะครับทุกอย่างต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบ เพื่อนคนหนึ่งวิ่งทำทางเพื่อนอีกคนนะครับมาเติมจากด้านหลังสู่ที่ว่างเราทำกันได้ดีครับทุกคนเนี่ยเนี้ยหมดไม่ใช่แค่ผมครับ เราเคยทำได้เมื่อ สองสาม ปีก่อนที่ไม่แพ้ฐานะทีมเยือนแต่เอาจริงๆนะครับคุณก็อยากชนะทุกเกมนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ปลูกฝังเมื่อคุณเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเทนฮากถึงต้องการเอนโทนีปีกชาวบราซิเลียนครับของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับเข้ามาเสริมเกมรุก ทั้งเอนโทนีอีเลงกาและก็เจเดนซันโชครับสองตัวริมเส้นของปีศาจแดงโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีในเกมนี้โดยเฉพาะเจ้าหนูเอเลงกาครับที่ยังฟอร์มนั้นไม่คงเส้นคงวาดังนั้นการดึงอันโทนีมาเสริมทัพน่าจะเป็นคำตอบและลงตัวสุดๆแล้วนะครับ แล้วก็กระทั่งล่าสุดนะครับที่มีข่าวคราวเกี่ยวกับดาวเตะชาวบราซิเลียนรายนี้นะครับออกมาสัมภาษณ์กับฟาบริโซ โรมาโน่ครับนักข่าวคนดังเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองและเขาก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาและยืนยันว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่เขาจะต้องโผบินไปยังอีกระดับหนึ่ง ซึ่งโรมาโน่ก็ถามอันโตนีว่าการเจรจาเรื่องการย้ายทีมเป็นยังไงกันบ้างแล้ว อันโตนีก็ตอบว่าเอเย่นต์ของผมนะครับเดินทางมายังกรุงอัมสเตอร์ดัมครับเพื่อแจ้งให้กับอาแจ็ครู้ว่าผมนั้นต้องการย้ายออกจากสโมสรเพื่อที่ต้องไปเจอกับความท้าทายใหม่ๆตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วซึ่งมันมีหลายสโมสรให้ความสนใจและให้ข้อเสนอที่ยอดเยี่ยมด้วย ต่อมาครับโรมาโน่ได้ถามต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอาแจ็ค อันโตนี่ตอบว่าเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยผมตัดสินใจยกเลิกช่วงเวลาพักร้อนที่ยังเหลืออยู่แล้วเดินทางมาแจ้งกับคนใหญ่คนโตของอาแจ็ครวมถึงกุนซือคนใหม่เกี่ยวกับความต้องการที่จะย้ายทีมในตัวผมเองซึ่งพวกเขาควรพิจารณาความเป็นไปได้นี่มันเป็นโปรเจกต์สำหรับสองฤดูกาลครับ โรมาโน่ก็ถามต่อว่าอันโตนี่ คุณบอกกับสโมสรว่ายังไงครับ อันโตนี่ก็บอกว่าตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการพบปะกันอย่างต่อเนื่องและผมเองได้รับข้อเสนอเรื่องสัญญาฉบับใหม่จากอาแจ็คด้วยแต่ผมเน้นย้ำชัดเจนไปอีกครั้งว่าผมอยากย้ายทีม โรมาโน่ได้ถามต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา วันที่มีข่าวว่าอันโตนี่นะครับเข้าหารือกับอาแจ็ค อันโตนี่ก็ตอบว่าในการประชุมกับสโมสรเนี่ยผมแสดงความต้องการอยากจะย้ายทีมเหมือนเดิมครับเพียงแต่หนนี้เนี่ยมันมีข้อเสนอที่น่าพิจารณาโผล่เข้ามาด้วยที่ผ่านมาเนี่ยทีมก็ได้มีคนอื่นเข้ามาแต่อาแจ็คปฏิเสธที่จะขายผมโดยให้เหตุผลว่าพวกเขามีเวลาหาตัวแทนผมแค่ห้าวันเท่านั้น โรมาโน่ก็ถามต่ออีกว่าทำไมอาแจ็คถึงไม่อยากปล่อยคุณไป อันโตนี่ก็ตอบว่าผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ขอให้อาแจ็คเนี่ยปล่อยผมนะ ผมก็แค่ขอร้องให้กับอาแจ็คนั้นขายผมด้วยข้อเสนอที่มีมูลค่าสูงที่สุดสำหรับสโมสรแต่ผมยืนยันว่าเรื่องนี้มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับเพื่อให้สโมสรนั้นสร้างทีมแบบราบรื่นได้ โรมาโน่ถามต่ออีกว่าคุณรู้สึกยังไงกับสโมสร อันโตนี่ตอบว่าผมมีความสุขมากครับกับชีวิตในกรุงอัมสเตอร์ดัมผมได้แชมป์หลายรายการแล้วกับอาแจ็คผมได้เพื่อนหลายคนและก็ได้สร้างเป็นส่วนหนึ่งในอาชีพการค้าแข้งของผมกับที่นี่ แต่ตอนนี้ผมยืนยันแล้วว่าผมพร้อมแล้วครับและมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะเดินตามเรื่องราวของผมรวมถึงทำตามความฝันของผมครับ โรมาโน่ก็ถามต่ออีกว่าณตอนนี้นะครับจุดยืนของคุณคืออะไรครับอันโตนี่ตอบว่าทุกคนต้องหยุดรับฟังผมสักนิดและเข้าใจว่าแรงบันดาลใจของผมเป็นสิ่งที่ทำให้ผมนั้นมีความสุขได้ผมจำเป็นจะต้องมีความรู้สึกแบบนั้นเพื่อที่จะเล่นในระดับสูงได้ต่อไปอาแจ็คจะอยู่ในใจของผมอยู่เสมอครับ และคำถามสุดท้ายครับโรมาโน่ถามต่ออีกว่าอยากฝากอะไรถึงแฟนๆอาแจ็คบ้าง อันโตนี่ตอบว่าผมหวังว่าแฟนบอลอาแจ็คจะเข้าใจผมเพราะอนาคตของชีวิตนักฟุตบอลนั้นมันไม่มีความแน่นอนหรอกและโอกาสต่างๆเนี่ยที่ตกมาหาคุณคุณก็สามารถเป็นโอกาสที่พิเศษให้ได้สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าผมซาบซึ้งต่ออาแจ็คมากๆไม่ว่าจะกับทั้งสโมสรหรือแฟนบอลก็ตามครับโอ้โหนะฮะต้องบอกว่า โอ้เรื่องราวอันโตนี่นะครับเป็นอะไรที่แอดมินรับรู้ถึงความรู้สึกนะครับว่าเขาอยากย้ายจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นดีลนี้ ถ้าเกิดไม่ไม่มีการย้ายทีมจริง หรือว่าตลาดรอบนี้ปิดตัวลงไปครับด้วยเหตุผลที่อาแจ็คเองนะครับอาจจะหาตัวแทนไม่ทันนะครับผมเชื่อว่าฟอร์มในฤดูกาลหน้าครับ อันโตนี่นั้นอาจจะ drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดครับมันเหมือนกับหลายดีลที่ผ่านมาครับที่ต้องการย้ายทีมแล้วนะครับในท้ายสุดไม่ได้ย้ายครับสุดท้ายก็ฟอร์มตกลงไปครับ เอาละครับก่อนตลาดรอบนี้จะปิดตัวลงไปครับก็ภาวนาให้ดีลของอันโตนี่นะครับได้สมหวังนะครับกับแฟนผีรอคอยนะครับทั้ง สโมสรเองแล้วก็อันโตนี่เองนะครับหวังว่าจะจบสวยนะครับก่อนปิดฤดูกาลนี้ เอาละครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ